สองเจ็ด รีสอร์ท อู่ทอง สุพรรณบุรี สำหรับภายใน สองเจ็ด รีสอร์ท สองเจ็ด รีสอร์ท มีสถานที่ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียง เป็นการสาธิต การเลี้ยงแพะ การรีดนมแพะ และก็ฟาร์มไก่ บ้านสัตว์เลี้ยง ภายใน สองเจ็ด รีสอร์ท ยังมีสวนสัตว์ขนาดย่อม ที่มีสัตว์แปลกๆต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนกยูงอินเดีย นกยูงอินเดียเป็นสัตว์ป่าสวยงาม เป็นสัตว์สงวนอีกแบบหนึ่ง จระเข้น้ำเค็ม กวางรูซ่า นกกระจอกเทศ หรือแม้แต่นกสวยงามเล็กๆ อย่างเช่นนกเลิฟเบิร์ด หงส์หยก ค็อกคาเทล สวนสัตว์ต่างๆภายใน สองเจ็ด รีสอร์ท มีสัตว์ป่ามากมายหลายชนิด ที่ในปัจจุบัน ประชากรของสัตว์ป่าต่างๆ เหลือจำนวนประชากรอย่างน้อยนิด ฟาร์มโค หมูป่า หมูป่าเป็นสัตว์ป่าอีกชนิดหนึ่งที่ปัจจุบัน กลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ผู้คนนิยมนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเนื้อ คอกม้า สองเจ็ด รีสอร์ท ตั้งอยู่ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์รวม ข้อมูลเรียนรู้ทางด้านเกษตร พัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง และสถานที่พักต่างๆ สองเจ็ด รีสอร์ท เป็นสถานที่พัก ที่มีสถานที่ ที่สามารถสัมผัสธรรมชาติ สองเจ็ด รีสอร์ท อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณ ตอนที่หนึ่ง